พระองค์บอกว่าต้องดูแล พวกที่มาปั่น ให้ดีเพราะเป็นแขกของพระองค์ คำนี้แหละครับ ทำให้พวกเราเนี่ยต้องทำงานอย่างเต็มที่ แล้วต้อนรับ นักปั่นทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็อย่าไปกีดกัน ให้เข้ามาให้หมดแล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงจักรยานด้วยอันนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์ ที่จารึกไว้ในหัวใจของผมและก็ทุกคนในประเทศไทยแล้วเผยแพร่ไปทั่วโลก
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชอัธยาศัยรักการผจญภัยและทรงสนพระราชหฤทัยในกีฬาหลายประเภทมาตั้งแต่ครั้งทรงพระเยาว์ทั้งการทรงม้า รักบี้ ฟุตบอล เรือพาย จักรยาน จากการปลูกฝังของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงอบรมพระราชโอรสและพระราชธิดาให้สนพระราชหฤทัยในด้านกีฬาเพื่อพระพลานามัยที่แข็งแรง หนึ่งในกีฬาที่ทรงโปรดมากคือฟุตบอล พระองค์ทรงเล่นฟุตบอลหลังเลิกเรียนอยู่เสมอ และทรงได้รับการฝึกสอนฟุตบอลจากพระอาจารย์พลตรีสำรวยชัยยงอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย ครูสอนวิชาพละศึกษาที่ทำให้พระองค์ทรงโปรดกีฬาเป็นอย่างยิ่ง ต่อมาเมื่อพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ พระองค์ยังทรงเล่นฟุตบอลสม่ำเสมอ และทรงเป็นนักกีฬาในทีมฟุตบอลของสถาบันมาโดยตลอด เมื่อทรงสำเร็จการศึกษาและเสด็จพระราชดำเนินกลับสู่ประเทศไทย พระองค์ทรงเล่นฟุตบอลกับข้าราชบริพาร ทหาร ตำรวจ และประชาชน ระหว่างเสด็จพระราชดำเนินไปตามสถานที่ต่างๆบ่อยครั้ง จนมีบันทึกในราชกิจจานุเบกษา ครั้งเฉลิมพระเกียรติว่า เจ้าฟ้าดาราลูกหนังของปวงชนชาวไทย กีฬาจักรยานนับเป็นอีกหนึ่งกีฬาและกิจกรรมที่พระองค์ทรงโปรดปราน ตั้งแต่เมื่อทรงศึกษาที่โรงเรียนจิตรลดา ทรงโปรดกีฬาจักรยานและทรงจักรยานเป็นประจำทุกวัน ถ้าวันไหนไม่ต้องทรงทำการบ้าน ก็ทรงมีเวลาทรงจักรยานได้นาน มิฉะนั้นจะมีเวลาทรงจักรยานเพียงแค่รอบสระกลมใหญ่เท่านั้น พระราชจริยวัตรของพระองค์ประจักษ์ชัดยิ่งขึ้น จากการที่ทรงนำประชาชนชาวไทย ร่วมปั่นจักรยานด้วยพระองค์เอง ในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ปั่นเพื่อแม่ Bike for Mom เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 ที่ทรงมีพระราชดำริให้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพระชนมพรรษา 83 พรรษา วันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงนำประสบกนิกรชาวไทยร่วมปั่นจักรยานอย่างต่อเนื่อง ในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร 88 พรรษา เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 โดยมีประชาชนจำนวนมากร่วมในขบวนจักรยาน และเมื่อไม่นานมานี้ วันที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเปิดสนามจักรยาน สราญจิตมงคลสุข ณ บริเวณโครงการพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร แล้วทรงจักรยานร่วมกับคณะกรรมการโครงการพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติ ข้าราชการและประชาชนจังหวัดพิจิตร รวมถึงจังหวัดใกล้เคียง ด้วยระยะทาง1รอบสนาม หรือ 10.28 กิโลเมตร นับเป็นแรงบันดาลใจให้ปวงชนชาวไทย สนใจการออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยาน ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขัน หรือการปั่นเพื่อสุขภาพ ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่พระองค์ทรงมีกีฬาอยู่ในพระราชหฤทัย
ที่ประทับใจครั้งแรกเลยก็คือว่า พระองค์เนี่ย ได้ทรง ให้สมาคมจักรยานและร่วมกับ กองงานในพระองค์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดการแข่งขัน Bike for Mom Bike for Dad อันนี้คือสิ่งที่พวกเราประทับใจตอนแรกก็ไม่ทราบว่าพระองค์ทรงมีพระราชประสงค์อย่างไรหลังจากที่เข้าประชุมแล้วก็ได้ทราบว่า พระอัจฉริยภาพของพระองค์เนี่ยก็คือ อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยทุกหมู่เหล่าเลยนะฮะ มาร่วมขี่จักรยาน แล้วพระองค์บอกว่าต้องดูแล พวกที่มาปั่นเนี่ย ให้ดีเพราะเป็นแขกของพระองค์ คำนี้แหละครับทำให้พวกเราเนี่ยต้องทำงานอย่างเต็มที่ แล้วต้อนรับ นักปั่นทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็อย่าไปกีดกัน ให้เข้ามาให้หมดแล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงจักรยานด้วย อันนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่จารึกไว้ในหัวใจของผมและก็ทุกคนในประเทศไทยแล้วเผยแพร่ไปทั่วโลก ผมก็ได้ร่วมประชุมกับท่านราชเลขาซึ่งท่านก็ได้มาประชุมกันเหตุที่เกิดเนี่ยเนื่องจากว่า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จไปทอดพระเนตร บึงสีไฟซึ่งในตอนนั้นเนี่ยมันตื้นเขินน้ำก็ไม่มีพระองค์ก็เลยมีพระราชดำริว่าเราควรจะขุด บึงสีไฟเนี่ย ที่มีน้ำ แล้วก็น้ำมันไม่ไหลเนี่ยเวลาหน้าฝนก็จะทำให้น้ำท่วมเมื่อขุดขึ้นมาแล้วเนี่ยเพื่อจะระบายน้ำทำให้เป็นแหล่งน้ำตอนนี้ก็คิดกันว่าเมื่อขุดขึ้นมาแล้วจะเอาดินไปทำอะไรก็มีแนวความคิดว่าจะเอาดินอันเนี้ย มาทำ ถนนจักรยานรอบบึงสีไฟ ก็คิดกันว่าแล้วมันจะสักระยะเท่าไหร่ เราก็มาดูว่าสิ่งที่เป็นมงคลก็คือน่าจะเป็น 10 คือรัชกาลที่ 10.28 คือวันพระราชสมภพงั้นถนนรอบบึงสีไฟเนี่ยจะมีระยะ 10.28 แล้วนอกจากนั้นพระองค์ก็ยังทรงมีพระกระแสรับสั่งว่าควรจะทำให้เป็นพื้นที่ที่ร่มรื่นมีการปลูกต้นไม้นานาชนิด ในบึงสีไฟจะมีบึงบัว ก็อนุรักษ์ขึ้นมา นอกจากนั้นระบบนิเวศต่างๆเนี่ย จะครบวงจรอยู่ในนั้นเลย เราก็เลยเริ่มทำสนามจักรยานทำจนพระองค์ทอดพระเนตรแล้วว่ามีประโยชน์จะเป็นแลนด์มาร์ค ของเมืองพิจิตรให้พี่น้องประชาชนมาออกกำลังกาย ไม่ใช่ขี่จักรยานอย่างเดียว เมื่อทำเสร็จแล้วปรากฏว่าพี่น้องประชาชนมืดฟ้ามัวดินมาใช้สนามแล้วก็พระราชทานชื่อว่าสนามสลานกิจมงคลสุข เป็นสนาม ของบึงสีไฟ จนถึงปัจจุบันนี้
ปัทมาในฐานะนายกสมาคมค่ะ พร้อมด้วยบุคลากรของสมาคม ประกอบไปด้วยคณะที่ปรึกษา คณะกรรมการสมาคม นักกีฬา ผู้ฝึกสอน และเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย รวมถึงสโมสรสมาชิกทั่วประเทศ มีความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะคำว่าในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นเครื่องเตือนใจให้พวกเราทุกคนตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณ พวกเราทุกฝ่ายจึงปฏิบัติทุกภารกิจหน้าที่ของตนอย่างเต็มความสามารถ โดยเคร่งครัดในธรรมาภิบาลพร้อมกับความมุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อพัฒนาวงการแบดมินตันไทย ให้ก้าวสู่เวทีระดับโลกอย่างยั่งยืนค่ะ การที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงสนพระราชฤทัยและพระราชทานการสนับสนุนด้านกีฬาอย่างแข็งขัน รวมทั้งทรงเป็นแบบอย่างที่ดีในการเล่นกีฬา ทำให้คนทำงานในวงการกีฬารู้สึกปลาบปลื้ม และมีกำลังใจเป็นอย่างยิ่ง เรารู้สึกภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนากีฬาของชาติ ความทุ่มเทของพระองค์เป็นแรงผลักดัน ให้เราพยายามทำงานอย่างเต็มที่ เพื่อให้กีฬาในประเทศไทยเจริญก้าวหน้า และมีมาตรฐานสูงขึ้นค่ะ การที่พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างในการออกกำลังกาย ยังส่งเสริมให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการมีสุขภาพที่ดีด้วยค่ะ วันที่ 26 มิถุนายน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย นำเจ้าหน้าที่และนักกีฬาทีมชาติไทย ที่จะไปร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ 33 เข้าเฝ้ารับพระราชทานพระบรมราโชวาท เพื่อความเป็นสิริมงคล ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิตค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงมีพระราชดำรัสและพระกระแสรับสั่งเกี่ยวกับกีฬาหลายๆ ครั้งค่ะ ทรงย้ำถึงความสำคัญของความพยายาม ความอดทน ความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเอง การฝึกฝน และความแข็งแกร่งทั้งกายและใจค่ะ นอกจากนี้พระองค์ยังทรงส่งเสริมให้นักกีฬามีจิตใจที่เข้มแข็ง และมีคุณธรรมในการแข่งขัน ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ นักกีฬาที่ได้รับฟังพระราชดำรัส และพระกระแสรับสั่งจากพระองค์ ย่อมรู้สึก ภาคภูมิใจและจะเคร่งครัดในการปฏิบัติตัวตามนั้นให้ดียิ่งยิ่งขึ้น การที่พระองค์ทรงพระราชทานการสนับสนุนแก่นักกีฬา และการพัฒนากีฬาในประเทศ ยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชน และประชาชนทั่วไป ให้เห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย และการเล่นกีฬา ซึ่งเป็นสิ่งที่มีคุณค่า และเป็นการส่งเสริมให้ ทุกคนในชาติมีสุขภาพที่ดี นำไปสู่ชื่อเสียงทั้งในวงการกีฬาและในสังคมไทยค่ะ
นอกจากพระปรีชาสามารถด้านกีฬาอันเปี่ยมล้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยังทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอันเกี่ยวเนื่องกับด้านกีฬานานับประการ โดยทรงรับสมาคมกีฬาไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ทรงพระราชทานไฟพระฤกษ์กีฬาเยาวชนแห่งชาติ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานในพิธีเปิดและปิดมหกรรมกีฬา พระราชทานถ้วยรางวัล และพระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นักกีฬาไทย เจ้าหน้าที่ และผู้เกี่ยวข้องในวงการกีฬา ซึ่งเป็นผู้นำความสำเร็จมาสู่ประเทศชาติ เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท และพระราชทานพร และทรงแสดงความชื่นชมยินดีที่นำความสำเร็จกลับสู่ประเทศชาติ สร้างขวัญและกำลังใจให้นักกีฬาที่ได้มุ่งมั่นแข่งขันกีฬาอย่างเต็มความสามารถ คว้ารางวัลมากมาย สร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติ อาจกล่าวได้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักกีฬาที่มีพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถด้านกีฬา ทั้งทรงกีฬาโดยพระองค์เอง และทรงสนับสนุนความเจริญรุ่งเรืองของวงการกีฬาไทยมาอย่างต่อเนื่อง